มาเชล มาเชลครับ มาเชลครับ มาเชล เชลครับ ลงมาได้ยังอ่ะมาเชล หืม จะลงมาได้ยัง มาเชลลงมาเร็ว มา ทำไมอ่ะลงมาดิ ผมเพิ่งสระวันนี้นะลงมา เร็ว ลงมา ลงมาเร็วลงมา ทำไมอ่ะ ทำไมไม่ยอมลงวะ หืม มันไม่ยอมลงเนี่ยหางยาวแล้วเนี่ย หืม หืม แชล มาแชลลูก มาแชล แชลลงมาเร็ว ลงมา เร็ว มาลงมา เร็ว แชล มา เร็วเร็วเข้าทำไมไม่ยอมลงหืม หืม ทำไม มาแชล มาแชล มาแชลลูก อืมเพลินเหรอเพลินเหรอ หืม